สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์ คนภูไทนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงฮานอยพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะ ฮานอยพิเศษพี่น้องคะ เมื่อวานมีใครโชคดีหรือเปล่าเนาะ พี่น้อง เจ๊ตังให้พี่น้องไปตัวเลขนำโชค 5 ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชค 5 ตัว มีตัวเข้าอยู่เลข 1 กับเลข 6 นะคะ ทุกครั้งจะบอกท่านผู้ชมว่า เน้นตัวเลขนำโชคนะคะ สามารถจับคู่วิ่งรูดได้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ แต่ก็เราไม่รู้ว่าทุกวันที่เราทำไปนะ ดวงเราจะมีโชคเราจะมาหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แต่เจ๊ตังก็ขอทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางทุกวันนะคะ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเจ๊ตังอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้มันนั่งอยู่ในรถค่ะ ไปกับพี่สาวว่าจะไปขอความฝันปู่สุขอีกรอบ ได้ยินว่าปู่สุขฝันดีนะคะ เจ๊ตังก็เลยจะไปหาปู่สุขนะคะ ตอนนี้พี่สาวขับรถอยู่นะคะ ก็ของพี่สาวก็คือช่องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชัชวาล โสภาพร เจวาลีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่นะ เดี๋ยวขอมาบอกฮานอยไอพิเศษก่อน เมื่อวานนี้ตัวเลขนำโชคของเราอ่ะ เข้าไป 2 ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชคของเราเข้าไป 2 ตัวก็คือมีเลข 6 กับเลข 1 นะคะ เลขล่างออก 60 นะคะ เลขบนออก อ้าว พูดผิด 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 พี่ดอก ผิดหน้า ผิดหน้า ตัวเลขนำโชคนะคะ ของเราเข้าไป 2 ตัว มีเลข 1 กับเลข 5 นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้พูดผิดนะคะ มีเลข 1 กับเลข 5 นะคะ ตัวเลขนำโชค แต่ว่าเจ๊ตังให้วิ่งรูดไม่ถูกนะคะ เพราะว่าให้วิ่งรูด 2 กับ 4 นะคะ เลขล่างออก 88 นะคะ บนออก 135 135 นะคะ 135 ก็ถ้าใครวิ่งรูด 1 กับ 5 ก็คือเข้า สรุปแล้วก็คือเข้าแต่ตัวเลขนำโชคนะคะ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันที่ 12 ไม่เข้านะคะ ส่วนวันที่ 13 ก็เราทำตัวเลขให้ท่านผู้ชมใหม่เนาะ ขอแก้ตัวใหม่เนาะ
ทางไหน
ลืมปานนั้นหมดเลย สำหรับตัวเลขนำโชคนะคะของฮานอยพิเศษในวันที่ 13 นะคะในวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะคะตัวเลขนำโชควันนี้ก็มีเลข 4 เลข 9 เลข 8 เลข 6 และเลข 0 นะคะ 4 9 8 6 0 4 9 8 6 0 และ 6 คู่เด่นนะคะ 6 คู่เด่นก็จะมี 40 42 48 40 42 48 นะคะ 82 84 และ 86 82 84 และ 86 นะคะ ตัวกันก็จะมี 60 และ 90 นะคะตัวกันมี 60 และ 90 นะคะ วิ่งรูด 4 รอง 8 นะคะวิ่งรูด 4 รอง 8 นะคะ วิ่งรูด 4 รอง 8 นะคะ ย้ำนะคะย้ำตัวเลขนะคะย้ำตัวเลขก็คือ 6 คู่เด่น 40 42 48 40 42 48 82 84 และ 86 82 84 86 60 แล้วก็ 90 นะคะเป็นตัวกัน 60 แล้วก็ 90 นะคะเป็นตัวกันนะคะวิ่งรูด 4 รอง 8 นะคะ สำหรับตัวเลข 3 ตัวนะคะตัวเลข 3 ตัวก็มี 4 4 0 4 4 0 9 4 8 9 4 8 นะคะและ 682 นะคะ 682 นะคะ 440 948 และ 682 นะคะฝากไว้สำหรับแนวทางเลือกด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษในวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 เนาะค่ะเนาะพี่น้องกะ เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมตัวเลขนำโชคก็สามารถนำไปจับคู่วิ่งรูดได้นะคะจับคู่วิ่งรูดนะคะ2ตัวบนล่างไปกลับได้นะคะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้นั้นว่าสิพาเดียวไปอันขอตัวเลขน้ำปูสุกเด้อพี่น้องเด้อตามไปเด้อสำหรับ ถ้าไปอันติดตามปูสุกนะ ปกติอ่ะปูสุกอ่ะเพิ่น เพิ่นฝันดีแล้วก็เลขเพิ่นน่ะเข้าดีนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็สิลุ้นเป็นงวดที่ 4 แล้วล่ะ จะเป็นงวดที่ 4 แล้วแหละนะ ไปตามความฝันของปู่ ปู่เรานี่ เพิ่นบอกว่าความฝันของเพิ่นน่ะ คันเพิ่นฝันดีเนี่ย ตัวเลขเพิ่นว่ามักสิเข้า เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เจ๊ตังกะเลยถามเพิ่นน่ะนะ ว่าเพิ่นฝันแบบใดแบบใด ฝันว่าจังใด เจ๊ตังกะจะเอาลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปลงให้นะคะ แต่ตอนนี้อยู่ในรถอยู่นะคะ ต้องรอก่อนนะ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ขับรถก็ประมาณสัก น่าจะ 45 นาทีถึงไหมเจ๊ว่าเนาะ ประมาณ 45 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้อง จากบ้านเจ๊ตังไปเนาะ ถ้าขับช้าก็นานหน่อยนะคะ ผู้ใดถืกบ่ถืกอย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใครถูกไม่ถูกอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ตัดคลิปไปนำเลยนี่พี่น้อง <laughs> ตัดคลิปอยู่ในรถ มีพลขับให้ไหมคะ <laughs> มีพลขับให้ก็เลยตัดคลิปไปด้วย ปู่ฝันดี ลูกศิษย์ฝันดี ไปกับเจ้าหันคักแล้วหลีเอ้ย มันเป็นหยัง มันมีคนขับรถให้ มีคนขับรถให้มันกะเฮ็ดงานไปนำสิมันสำบายนะ แม่นบ่ล่ะ อันนี้กำลังลงคลิปให้เจ๊วานะคะท่านผู้ชม ลงคลิปให้เจ๊วาก่อน ฝากติดตามเจ๊วาลีด้วยเด้อ เดี๋ยวเจ๊ตังจะแชร์ไปอยู่ ฝากติดตามหน่อยให้น้องเทวินนะคะ ซอยเพิ่นเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังเป็นมือใหม่หัดขับจังใดก็ฝากติดตามหน่อยเด้อนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากติดตามน้องเทวินหน่อยพอได้ค่าขนมเนาะค่ะเนาะตอนนี้ยังไม่ได้อะไรหรอกพี่น้องขอแค่ให้ผ่านกฎ YouTube ก่อนนะคะ ยังไม่ผ่านกฎเลย YouTube ก็ไม่ใช่จะทำง่ายเนาะพี่น้องเนาะทำยากอยู่นะคะ กว่าจะได้1,000ตอนนี้ยังไม่ถึง1,000เลยค่ะพี่น้องเพิ่งจะได้200 200เท่าไหร่นะ200ต้นๆนี่แหละฮะใครที่จะเข้าไปดูก็วันนี้ของกีวาโอ้ได้200เพิ่งจะได้207คนนะคะพี่น้อง <laughs> ยังไม่ถึง1,000คนเลยนะคะสำหรับใครที่เข้าไปดูของช่องเจ๊ตังช่วยไปกดดูคลิปของชัชวานนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ให้นะคะ เดี๋ยวจะแชร์ลงให้แล้วก็ดูให้หน่อยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยเด้อมากดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเทวินหน่อยนะคะ <laughs> น้องเทวินอยากไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ พ.ศ. 2563 ค่ะ ขอให้ทุกท่านรวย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 นะคะ